โอ้
เอามารดน้ำต่อชะตาเขา
โอ้ย รดน้ำต่อชะตานี่ดีขนาดนั้นหลวงปู่เนี่ย
โอ้
เฮ็ดให้เค้กนะมาเฮ็ดในเพิ่นนี่นะ
เนาะ เอามานั่งดีๆ มา นั่งเรียบร้อย
เอานั่ง
จะร่วมบริจาคทำบุญด้วยกับพ่อกกไหม ตากกไหมคะ วันนี้ขายนมได้ตังค์เยอะ
เออ ก็ได้นะลูก
เออ รับศีลรับพรพร้อมก็ได้อ่ะ ครับ
จ้า
เออ อ่ะ ตอกศีลกันได้มะ มายังภันเตเลย ขึ้น พอนำเลย มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรณเนนะ สหะ ปัญจศีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรณเนนะ สหะ ปัญจศีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรณเนนะ สหะ ปัญจศีลานิ ยาจามะ
ตั้งใจสมาทานศีล นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
สรณคัมมนัง นิฏฐิตัง
สาธุ อามะ ภันเต
ปาณาติปาตา เว Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti.
Sādhu.
Sīlena bhogasampadā.
Sādhu.
Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye.
Sādhu.
อ้าว ถวาย ถวายก่อน เดี๋ยวนะ ยกไว้ก่อน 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 เอาว่าตาม Imāni.
Imāni.
Mayaṃ bhante.
Mayaṃ bhante.
Saṅghadāyāni.
Saṅghadāyāni.
Saparivārāni.
Saparivārāni.
Bhikkhusaṅghassa.
Bhikkhusaṅghassa.
Oṇojayāma.
Oṇojayāma.
Sādhu no bhante.
Sādhu no bhante.
Bhikkhusaṅgho.
Bhikkhusaṅgho.
Imāni.
Imāni.
Saṅghadāyāni.
Saṅghadāyāni.
Saparivārāni.
Saparivārāni.
Bhikkhusaṅghassa.
Bhikkhusaṅghassa.
Oṇojayāma.
Oṇojayāma.
Sādhu no bhante.
Sādhu no bhante.
Bhikkhusaṅgho.
Bhikkhusaṅgho.
Amhākaṃ.
Amhākaṃ.
Amhākañceva.
Amhākañceva.
Mātāpitu.
Mātāpitu.
Ādīnañca.
Ādīnañca.
Ñātakānaṃ.
Ñātakānaṃ.
Ārakkhatānaṃ.
Ārakkhatānaṃ.
Dīgharattaṃ.
Dīgharattaṃ.
Hitāya.
Hitāya.
Sukhāya.
Sukhāya.
Esānisaṃso.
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 Nibbānasseva.
Nibbānasseva.
Paccayo hotu.
Paccayo hotu.
โอ้ เก่ง เก่ง คนนี้เก่งจัง
ถวายทีเดียว ถวายน้ำ เออ แล้วเลย วางติดเลย สาธุ สาธุ เออ ไป
อาจารย์กำลังปวดคอครับพอ
รักที่ใจนั่นแหละ
เก่งจังคนเนี้ย เก่งจังเลย
โอ้ย
แต่ช่วยกัน
สาธุ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธา สัพพะธัมมา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สัทธา โสตถี ภะวันตุ เต
สาธุ สาธุ สาธุ